บุเคมันทายเหรอแน่เลย
เอาหนึ่งสองสาม
มา toyota สองพันสิบหก คันนี้นะ ราคาอยู่ที่
สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพันบา
คันนี้นะคะสำหรับลูกค้าที่มีประวัติการผ่อนสินเชื่อคันนี้เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์กันได้เลยนะ
ท
เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์กันได้เลยจ้ะคันนี้นะคะเป็นรถปีสองเป็นอะไร
รถปีอะไรน้ำหวาน
ไปหาหมอไหม
รถปีสองพันสิบหกนั่นเองนะครับ
อ่าใช่ค่ะคันนี้นะเป็นเครื่อง สองจุดสี่ J กันเลยทีเดียวนะสำหรับคันนี้นะอ่ามาดูยางแม็กมันหน่อยนะคันนี้นะเป็นแม็กอันดรอยจากศูนย์
ร้อนมอเมน
อ้าวโบแม่
มันคือล้อกระทะนะครับผมเป็นล้อกระทะเป็นล้อกระทะดัดด้วยยางกู๊ดเยียนะจ๊ะเป็นล้อกระทะ
พูดผิด อะไรนะ ใช่ค่ะคันนี้นะเราเปลี่ยนยางใหม่ให้แล้วสี่เส้นแล้วนะคะ
ใช่แล้วนะจ๊ะบอกเลย
สำหรับกระจกมองข้างนะคะไม่ได้มากับไฟเลี้ยวนะคะแต่ว่าเป็นสีดำตัดกับสีตัวรถกันเลยทีเดียว
ไฟเลี้ยวอยู่ตรงที่ตัวถังรถนะจ๊ะอยู่ตรงเป็นแก้มรถ
ใช่แล้วค่ะฟิล์มนะคะเราสองคนติดฟิล์มใหม่ให้แล้วรอบคันกันเลยทีเดียวนะจะออกรถกับเรานะบอกเลยนะว่าของแถมเพียบค่ะ
บอกเลยว่าไม่พอเลยสำหรับคันนี้บอกเลยว่ามากกระพร้อมยางบรรทุกมิชลิน X สี่ ดี เด้อบอกเลยว่าเป็นยาง
ใช่แล้วอู้ สวยๆนะ
ยางปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะจ๊ะยางปีสองพันยี่สิบสองเลย
ใช่ค่ะเป็นยางปีใหม่เลยเนาะ
และที่สำคัญตัวนี้จะพลาดไม่ได้สำหรับรถซิ่งคันนี้
ใช่ค่ะคันนี้นะ
มาพร้อมกับรถคอกออกออกนะจ๊ะน้ำหวาน
ใช่ สำหรับสายคอกนะคะคันนี้บรรทุกได้ สามถึงสี่ ตันกันเลยทีเดียวนะคะเราคอกใหม่ยางใหม่แม็กใหม่ทุกอย่างเลยนะบอกเลยนะว่าใครได้ไปคุ้มมากๆเลยนะคะสำหรับสายที่แบบว่าไม่ต้องบรรทุกเยอะนะคะ
ใช่ตันหนึ่งสองตันยังไหวเลยสำหรับคันนี้นะ
ใช่แล้วค่ะเข้านาเข้าสวนเข้าไร่ชาวบ้านเราธรรมดานะออกรถใช้งานได้สบายกันเลยทีเดียวนะคะ
และบอกว่าตัวนี้ก็เสริมแหนบมาให้แล้วอีกสามแผ่นนะจ๊ะบอกเลยว่าเสริมแหนบมาให้อีกสามแผ่นสำหรับบรรทุกเบาๆนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วไปจ้ะจ้า
สี่หนึ่งเก้าได้ไหมจ๊ะสี่หนึ่งเก้าได้ไหมนะจ๊ะสำหรับเอาไปเลยสี่หนึ่งเก้านะครับบอกบวกเพิ่มเข้าไปสำหรับคันนี้บอกว่า
ได้จ้ะ
บวกเพิ่มอีก สี่พัน ได้ไรเพราะว่าเราเปลี่ยนถ่ายของเร็วให้ละกันสำหรับคันนี้เราเปลี่ยนถ่ายของเร็วให้เรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเบรกบอกเลยว่าเราเช็คช่วงล่างให้เรียบร้อยนะจ๊ะออกจากเราไปออกรถคือออกไปก็คือไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะจ๊ะบอกสำหรับนี้นะ
ใช่ค่ะก็คือพร้อมใช้งานได้เลยแล้วเราก็ลงเล่มจดทะเบียนให้ใหม่หมดแล้วนะคะไม่ต้องกลัวด่านไม่ต้องกลัวตำรวจเลยนะคะเพราะว่าเราสองคนจัดการให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
นะจ๊ะสำหรับคันนี้บอกเลยว่า สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเราไม่ขายเราขาย สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะจ๊ะสำหรับคันนี้
เยอะจริงๆมุกเยอะจริงๆอ่ะโอเคได้
คันนี้ขายราคานี้เลย สำหรับนี้เราไม่ขาย สี่หนึ่งห้า เราขาย สี่หนึ่งเก้า นะจ๊ะใครสนใจบอกว่ารีบทักเข้ามาได้เลย
ใช่แล้ว ใช่เลยค่ะเพราะว่าคันนี้มีคันเดียวเท่านั้นนะคะเป็นรถบ้านมือเดียวสวยๆกันแบบนี้นะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะอยู่บ้านก็ออกรถได้นะคะเดี๋ยวเราส่งไฟแนนซ์ไปจัด เซ็นเอกสารให้ฟรีถึงหน้าบ้านเลย แล้วก็จะส่งรถให้ฟรีถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวนะ มีแค่ขั้นตอนง่าย ๆ ทีเดียวนะ ไม่ต้องยุ่งยากเลย แล้วก็ออกรถกับหวานกับปายนะ เอกสารไม่ต้องยุ่งยาก มีแค่บัตรประชาชนหนึ่งใบก็สามารถจัดไฟแนนซ์รู้ผลเครดิตภายใน ห้า นาทีกันเลยจ้า
บอกเลยว่ารถที่ไหนออกไม่ได้มาออกที่สมชายคาร์เซ็นเตอร์ได้เลยนะจ๊ะออกรถได้ทุกอาชีพเลย
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นแม่ค้าแผงลอยขายตลาดสดขายอะไรงี้ก็ออกรถออกรถได้
ใช่ลอตเตอรี่ วินมอไซค์ขับแก๊ปขับทุกอย่าง
ออกได้ ออกได้รปภ
หมอผี
หมอผีออกไม่ได้นะจ๊ะออกเลยว่าหมอผีออกไม่ได้สัปเหร่อออกไม่ได้แต่รปภออกได้นะจ๊ะบอกเลยว่า
ใช่ค่ะ แค่อายุงาน สี่ เดือนขึ้นไปก็สามารถออกรถกับเราได้แล้วนะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคส
จบไม่จบที่อื่นมาจบที่เราได้เลยนะจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะ อย่าลืมนะ ใครที่อยากได้รถสวยๆ แบบนี้นะคะ สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้หวานและปายด้วยนะคะ เบอร์โทรเราขึ้นอยู่ที่หน้าจอแล้วนะคะ ใครที่อยากสอบถาม ติดต่อเรื่องใดๆนะคะ สามารถโทรหาหวานกับปายได้เลยนะคะ เรายินดีรับสาย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะคะ
จริงหรือเปล่ายี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
จริงค่ะเราจะไม่นอนเลยค่ะ เราจะรอรับสายลูกค้าเลยนะคะ ดูจากขอบตาเซลก็รู้แล้วนะคะ
บอกเลยว่าย้ำอีกทีหนึ่งสำหรับสาขาของเรา
สาขาของเรานะคะมีทั้งหมด สอง สาขานะคะสำนักงานใหญ่นะคะ อยู่ที่อำเภออรัญประเทศทางไปตลาดโรงเกลือจังหวัดสระแก้ว สาขาที่สองอยู่ที่ไหนจ๊ะ
บ้านเก่าซอยสิบสองอำเภอพานทองจังหวัดชลบุร
เดี๋ยวหีลังจากจบคลิปนี้นะคะหวานจะพาไปไปหาหมอก่อนนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอ้ยไปหาหมอหน่อยแล้ว
บริการดี รถสวย
ในครอบครัวคันที่สองอะค่ะ
ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
ออกง่ายออกเร็วนะครับ สภาพดีทุกคันครับ
มีคนแนะนำมาจ้ะ
มาจากกบินทร์บุรีค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์
รถไม่ดี
ที่นี่ไม่ขาย
สมชายสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดเลยค่ะ